ครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับอยู่ในช่อง Super Sonic นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูนกกันนะครับ มีนกอยู่2ชนิดด้วยกันนะครับ มีอยู่3ชนิดด้วยกันนะครับ นกหัวจุกและนกกินชิดแล้วก็นก หงส์หยกนะครับ อันนี้นะครับเป็นบรรยากาศสวนนะครับ ผมเผื่อแผ่นกเขาด้วยนะครับผมก็เลยเทอาหารไว้เผื่อนกเขาจะมาทานนะครับ นี่ฮะ ในนี้นะครับเป็นกรงของโรเจอร์นะครับ นั่นครับอยู่ข้างบน <laughs> อันนั้นคือโรเจอร์นะครับนกหัวจุก อันนี้นะครับนก หงส์หยกนะครับมีอยู่สี่ตัวด้วยกันนะครับ นี่นะครับ แล้วก็นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมไม่ได้ไปซื้อมานะครับผมจับได้ผมล่อจับได้นะครับ โซนนี้ไม่เกี่ยวนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ